บ่เอิ้นอีแม่
แม่มาอยู่บ่ มาอยู่บ่แม่มาอยู่บ่ พี่ นั่งลงลูกนั่งลง
ไหนไหนรอโทรมา เก้าสามสามหกเออเก้าเก้า เก้าเก้าสามหก
เก้าเก้าสามหกสี่โตแล้วค่ะพระอาจารย์
บอกมันโทรให้มันก็บ่รับ
มันมอเลยเด้สิบสี่เด้
ครับก่อนครับ ครับครับก่อน
ครับ ครับ
ครับก่อน ครับก่อนครับ
ไปดูต่อใหญ่ไหม ไปดูต่อใหญ่ไหม
ไม่ใช่บ่เลี้ยวเด้มันสิได้เมียนของอยู่ สิไปใส่บ่ ทำกับเบงโอ้ รอบบ้าน รอบบ้านมาเมียนน่ะของข้างในนี่คู่สังฆทานคู่หยังแยกออก เพราะว่า ครูบาอาจารย์มาเพิ่นสิฮู้บ่อยากให้ฮู้
เดี๋ยวไปเทศพร้อมกันเลย
เก็บบอกว่าสิบคู่
อยู่ป่าคือนั่นล่ะ
เพราะว่าจะสิใส่ตัวนี้น้ำหาคู่บ่แม่น เก็บออกเก็บออกใส่เลยเนาะ
ใช่หรือ
ใส่เลย
จักแล้ว ผู้ทำไปสี่
ครับ โคตรเป็นหลายแผลคุณด้วยนะ
อืมอยู่ไหนน้ำปลา
อยู่ได้น้ำปลา
เจ็ด